เวลาที่คุณทำงานที่ไหนนานๆนะครับ ทำจนคิดว่ามันมั่นคงแล้ว แล้วคุณเคยจะมีความคิดไหมครับว่า วันหนึ่งเนี่ย เราจะถูกเลิกจ้างนะครับ ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับ ก็คือ ทำงานที่ที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถูกเลิกจ้างนะครับ มาอย่าง ถือว่านานเลยนะครับ ประมาณ 8 ปีกับ 9 ปีนะครับ ที่สุดท้ายนะครับ ที่ผมก่อนจะออกมาทำเกษตรนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่คิดนะครับว่า ชีวิตเนี่ยจะต้องมา ทำการเกษตรนะครับ แทบจะเรียกว่าไม่ได้อยู่ในหัวเลยก็ว่าได้นะครับ คือทำงานที่หนึ่งมานานๆ จนคิดว่าน่าจะฝาก ชีวิตไว้ที่บริษัทนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะครับ คือ ทำจนคิดว่า ไม่คิดว่า ตัวเองจะถูกเลิกจ้างนะครับ มันเหมือนกับ แทบจะเรียกว่าไม่ได้วางแผนไปต่อเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่า วันวันหนึ่งเนี่ย ธุรกิจล้มหรือวันวันหนึ่งเนี่ย ธุรกิจหรือบริษัทเขาเลิกจ้างเราเนี่ย เราจะมาทำอะไรต่อดีนะครับ ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ตอนสมัยที่ผมถูกเลิกจ้างนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้มีแผนการเลยนะครับว่าหรือว่าคิดเผื่อไว้เลยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าบริษัทไปต่อไม่ไหวนะครับ หรือว่า บริษัทเขาเลิกจ้างเราแล้วเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะออกมาทำกิจการหรือทำมาหากินอะไรนะครับ จะเรียกได้ว่าตอนนั้นฝากชีวิตหรือฝาก ตัวเองไว้กับบริษัทเลยก็ว่าได้นะครับเพราะคิดว่า มีเงินเดือนเข้าทุกๆเดือนนะครับ ใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายนะครับ ไม่คิดว่า หรือว่าคิดเผื่อนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่มีรายได้จากบริษัทแล้ว หรือว่าบริษัทเขาไม่จ้างเราแล้วเนี่ย เราจะออกมาทำอะไรนะครับ นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตผมเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เหตุการณ์ถ้าเล่าย้อนกลับไปนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ทาง เจ้าของบริษัทนะครับ ได้โทรมาบอกฝ่ายบุคคลนะครับ ณ วันนั้นนะครับ ผม ก็ตังหงิดใจอยู่เล็กๆนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนจะเรียกได้ว่า มีลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ คือก่อนหน้านั้นนะครับ หรือวันนั้นน่ะ คิ้วซ้ายผมเนี่ยกระตุก เกือบจะเรียกได้ว่าทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับ แล้ว ฝ่ายบุคคลเนี่ย เขาก็ได้เดินเข้ามาบอกนะครับ ว่าทางเจ้าของบริษัทเนี่ย เขามีเรื่องสำคัญนะครับ ที่อยากจะคุยกับผมนะครับ ตอนนั้นในหัวผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะคุยเรื่องงานเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกตะหงิดตะหงิดและก็สงสัยนิดนึงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นก็คือว่า ปกติเนี่ยถ้าเขาจะคุยเรื่องงานเนี่ยเขาก็จะโทรตรงมาหาผมนะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงจะเข้าไปคุยด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่เลยนะครับ ก็คือฝากบอกฝ่ายบุคคลนะครับว่า เดี๋ยวจะเข้ามาคุยด้วยช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งหลังจากถึงเวลานัดหมายนะครับ ก็ สิ่งที่เขาได้เกริ่นก็บอกว่า ธุรกิจเนี่ย มันจำเป็นต้องไปต่อนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ผมเนี่ย ไปพักผ่อนนะครับ สักปีหนึ่งนะครับแล้วค่อยมากลับมาทำงานใหม่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ ตอนนั้นความรู้สึกนะครับ เหมือนฟ้ามันผ่าอยู่กลางใจนะครับ ใจมันเต้นแล้วก็ รู้สึกเหมือนหัวสมองโล่งไปเลยนะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับก็ ทางเจ้าของบริษัทเขาก็ได้ยื่นเอกสารเลิกจ้างมานะครับผมก็ เหมือนคนไม่ได้คิด4คิด5นะครับก็เซ็นไป โดยไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับณตอนนั้นเพราะว่ามันเบลอออก จะเรียกได้ว่าเหมือนมองไม่เห็นทิศทางอนาคตตัวเองก็ว่าได้นะครับ คือเซ็นไปทั้งที่แบบ ไม่ได้คิดไม่ได้ต่อรองไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรนะครับ ซึ่ง มันเหมือนกับสิ่งที่เราเนี่ย เกิดขึ้นโดยกระทันหันโดยไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเคว้งคว้างนะครับ ซึ่ง บริษัทเขาก็ จ่ายค่าชดเชยในตามกฎหมาย นะครับ ก็ถือว่า เป็นเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่เหมือนเขา จ่ายตามกฎหมายนะครับเพื่อให้เราเนี่ย ไปดำเนินการต่อหรือว่า คิดต่อนะครับมีระยะเวลาในการ ที่จะหางานใหม่นะครับแต่เขาคงลืมคิดไปว่านะครับว่าอายุเราเนี่ย มันอยู่ในวัย เยอะแล้วนะครับ40กว่านะครับ ซึ่งวัยเนี่ยมันเป็นวัยที่ จะเรียกได้ว่าถ้าคนส่วนใหญ่มองเข้ามามันก็จะเป็นวัยที่มีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้วก็ ค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วนะครับ การที่จะเข้าไปสมัครงานหรือหาที่ใหม่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากนะครับ แล้วก็คนวัยนี้ส่วนใหญ่ก็จะเงินเดือนสูงระดับหนึ่งนะครับการที่บริษัทจะรับเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการเพิ่มต้นทุนนะครับแล้วยิ่งยุคนั้นที่ผมออกมาเนี่ยมันเป็นยุคที่ มันเป็นยุคที่บริษัทหลายบริษัทเนี่ยเริ่มจะเซฟต้นทุนนะครับ เพราะว่ามันเกิดโรคระบาดนะครับ เขาก็ ไม่อยากจะรับคนเข้าไปเป็นต้นทุนเพิ่มนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็เคว้งคว้าง ไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรทำเป็นจะเกือบปีก็ว่าได้นะครับ จะเรียกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยแทบจะ เอามากินใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่า ไม่มีรายรับจากทางไหนเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในภาวะที่ซึมเศร้านะครับ เหมือนกับคนผิดหวังแล้วก็ล้มเหลวในชีวิตนะครับ จิตใจมันก็ไม่รู้ คือไม่คิดแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่ เหมือนเราทำใจไม่ได้นะครับ ว่า ชีวิตกำลังดำเนินมาในจุดที่ จะเรียกว่าจุดที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ มีงานมีการทำนะครับ มีเงินเดือนที่ในระดับที่ดีน่าพอใจนะครับ แต่มาวันหนึ่งถูก แจ้งว่าคุณไม่ได้ไปต่อนะครับ มันก็ เคว้งคว้างไปพักใหญ่เลยนะครับ จนมาได้สตินะครับว่า ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อนะครับ ต้องไปต่อนะครับ ยังมีคนอยู่ข้างหลังเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียนะครับ เขายังมีอนาคตนะครับ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ถ้าเรา ยังอ่อนแอแล้วก็ ไม่เป็นเสาหลักไม่เป็นที่พึ่งพาให้เขาเนี่ย ครอบครัวมันก็จะอยู่ยากนะครับ ก็เป็นประจวบเหมาะนะครับที่ สวนยางเนี่ยมันไม่มีคนทำนะครับ หาลูกจ้างยากนะครับ แม่ หรือคนในครอบครัวก็แนะนำนะครับ ให้ลองทำดูก่อนนะครับ ไอ้คำว่าลองทำดูก่อนก็ได้ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ คลิปนี้ที่ผมพูดมาเยินเยอะแล้วก็ พูดยืดยาวนะครับ ก็ ผมพอดี อย่างนี้นะครับ คือ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปอ่านข่าวนะครับ แล้วก็ไปดู YouTube นะครับ เห็นมันมีบริษัทชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ เมื่อปลายปี 67 ปลายปีที่แล้วประมาณเดือนธันวาเนี่ย เขาลอยแพพนักงาน ประมาณ 800-900 คนนะครับ จนทุกวันเนี่ยมาผ่านมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับ ก็พนักงานในส่วนนั้นน่ะ ก็ ยังไม่ได้รับค่าชดเชยหรือว่า เงิน ในส่วนที่สมควรที่จะได้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ทำคลิปนี้ออกมานะครับ ก็คือ เล่าถึงความรู้สึกนะครับ ณ เวลานั้นที่ถูกเลิกจ้างใหม่ๆ แล้วก็ความรู้สึกหลังจากโดนเลิกจ้างแล้ว เราเคว้งคว้างยังไงนะครับ เราไม่มีทิศมีทางนะครับ ผมยังดีนะครับ เลิกจ้างแล้วผมยังได้เงินชดเชยมานะครับ ก็ ได้เงินชดเชยมา ถ้าเกิดตอนนั้นผมไม่ได้มาเหมือนพนักงานที่ถูกลอยแพนะครับ ของบริษัทชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ มันก็ไปต่อยากนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันต้องกินต้องใช้ทุกเดือนนะครับ คิดดูแล้วอยู่ดีๆ ถูกลอยแพไม่มีเงินเดือนเข้านะครับ คิดดูว่าถ้าผมโดนแบบนั้นณเวลานั้นผมจะเอาเงินไหนใช้นะครับ ผมยังดีนะครับ เคว้งคว้างมาเป็นเกือบปีนะครับ แต่ว่ามันยังมีเงินใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มาได้สติ แล้วก็มาเริ่มทำอาชีพสวนยางนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะให้ได้รับรู้ถึงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตว่าคนเราเนี่ยต้องคิดเผื่อนะครับบางทีสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับ อย่าคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือทุกๆเรื่องนะครับ มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หายออกไปนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราไปตลอดแล้วก็ยาวนานนะครับ ก็อยากให้วางแผนในวันที่เราเนี่ยยังมีแรงแล้วก็ยังมีงานมีรายได้นะครับ ในวันเนี้ยมันเป็นวันที่เราเนี่ยมีความสุขใช้เงินใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายเนี่ย อย่าคิดว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับ ให้คิดเผื่อนะครับทำไว้ในวันที่เราเนี่ยยังสามารถทำได้นะครับ อย่ารอให้ถึงวันนั้นแบบผมนะครับ ก็คือวันที่โดนแจ้งบอกว่าคุณไม่ได้ไปต่อเดินเลิกจ้างแล้วเนี่ย วันนั้นนะมันจะเป็นวันที่แบบเหมือนเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับ เกิดแล้วเราแบบเราตั้งตัวไม่ทันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาหมดนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเคว้งคว้างแล้วก็เกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่ายไม่อยากจะหยิบจับทำอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่านะครับ อยากให้เพื่อนๆหรือใครที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยก็นำไปปรับใช้นะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องของผมเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆ คนหมู่มากอยู่บ้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ